กระเทียมแค่นั้น อันนี้ยังมีก็ถั่ว
เฮ้ย เดี๋ยว โกยนี่ขึ้นมาแล้ว
นั่นที่เขาทำไอ้น้ำมันปู ข้าวผัดน้ำมันปู แบบนี้
นี่ปูนาล้วนๆ ดูมัน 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 ไม่ร่วงอีก
เทคนิคเอง
ทำไมมือสั่นล่ะ
นู่น เรือ
ไหน
นู่นอยู่ข้างหลัง
มีนี่
มี เจียวยกทีหนึ่งไอ้ใจก็ยกสองที ที่เหลือมาพี่ตุ้ยเจพี่ตุ้ยมาพอดี พี่ตุ้ยจะมาไม่ใช่พลาดเลย
พลาดหน่อยก็ได้
ยังไม่ต้องใส่แต่ว่า มันเยอะเร็วเลย มันให้มาไป
อ้าว
เห็นแต่รูปสายจับมันใส่อะไร อยู่ในถุงอีก
ร้อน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  โอ้โห
มันเลยวะ โอ้ เขากระดัง
มันเนาะ
ตั้งไอ้ใจมันชอบ ไอ้ใจมันชอบแกงกะปู
เลิกงานตอนเย็นวะ
4 ทุ่มเหมือนเดิม
ฮะ